Ever see if we are meant to be? It's terrifying, it's terrifying.
โอเคครับ วันนี้อยู่กับผม จี ที เอ ซาตานนะครับผมกับเซิร์ฟ Rabbit โฟร์ King นะครับในโรงเรียนตีกันนะครับผมเขาก็ได้กลับมาเปิดแล้วนะครับผมอ่าผมต้องสงสัยนะครับว่าทำไมผมหายไปนานนะครับ เพราะ Android สิบเอ็ด เข้าไม่ได้นะครับ ตอนนี้ก็เข้าได้แล้วนะครับผมอ่าผมจะพาไปดูระบบกันเลยนะครับ กด N เพื่อสุ่มโรงเรียนนะครับผม รับของเด็กใหม่ตรงนี้เลยนะครับผมอ่า เรียกเป็นตู้ เอ ที เอ็ม นะครับ จุดซื้อโทรศัพท์ซื้อของ ชายหาดเออเราก็กดกระโดด กระโดดไหนเอาเอาเออเนี่ยครับ กดกระโดดแล้วขายของแล้วครับผมอ่า สำหรับใครที่ กด จี พี เอส ได้ไม่ได้แล้วครับ เราต้องทำ พี เอส นะครับ เราต้องซื้อโทรศัพท์มาก่อนนะครับผมนี่ครับ จี พี เอส ครับค้นหาหาอาชีพก็ยังเจ็ดหานะครับผมหาผิดกฎหมาย มันไม่มีบอกนะ เออค้นหาสถานที่แล้วสถานที่จะประมาณนี้เลยนะครับผม ต่อไปครับร้านขายอุปกรณ์ก็อยู่ตรงนี้นะครับ ข้างผมเลยคาสิโน อ่าแล้วก็ นี่ครับอ่าของครับที่ขายราคานะครับประมาณนี้นะครับอ่า เนี่ยเป็นบัตรประชาชนนะเออ ผมอยู่ ผมชื่อนี้เลยนะครับผมอ่า เนี่ยเป็นข้อมูลในตัวนะครับ ประมาณนี้เลย ส่วนนี้ อันนี้ก็เป็นขนยานะครับขายยา อ่ะ อันนี้อะไรอ่ะไม่รู้ไม่รู้โอ้ผมก็จะพาไปดูโรงพยาบาลนะครับไปเลยวิ่งไป วิ่งไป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  ปิ้วต่อยเข้าไปเลย ครับ ก็จะมีเตียงนะครับผมอ่ามานอนกันได้ครับมานอนกันได้เออมานอนนะมานอนกันเลย เตียงโรงเรียนก็จะมีสี่โรงเรียนนะครับ ประชาชื่นอินทร์ และก็กันนอก และก็บูรพลนะครับผมอ่า ถือว่า โอ้ต่อยกันรัวมันๆอ่ะนัวๆครับเออ นัวจัดอ่ะบอกเลยแม่งโคตรนัว ผมก็จะพาไปดูโรงเรียนผมละกันนะเออ ผมจะไปเรียกรถก่อนเรียกรถก่อน เอาเอาเอาขโมยเลยเว้ยขโมยอ่ะ ไป เจอขโมยอ่ะขโมยอ่ะไอ้เหี้ยไปโคตรอูดอ่ะ อยู่ไหนวะโรงเรียนผมอ่ะ เว้ยโรงเรียนผมอยู่ไหนอ่ะ อยู่นี้นะครับผมจะพาไปดูเลย ผมจะพาไปดูโรงเรียนเลยละกัน ไปดิไปดิ ไปดิก็มาดิ โอ้ยมีเสื้อสีเหลืองเบาะด้วยเยสไม่โคตรเอาอ่ะ ไปไป ไป เอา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  มาดิ ไปเลยไปเลย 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 ไกลหน่อยนะครับผมอ่ะ โอ้รู้ใช่เปล่านะไม่เอา เอาเอาเอากืนว่ะกืน <laughs> กระบวยแล้วก็ว่าเฮียก็เรียกคืนบักละ เอาบักเฉยผมจะ พาไปดูตัวผมเข้าเก่งอีกทีกันแล้วครับ แป๊บนะครับผม โอเคครับวันนี้ผมก็ว่าถึงโรงเรียนกันนอกแล้วนะครับผมอ่านี่ครับโรงเรียนกันนอกเป็นอย่างนี้เลยนะครับผม จะพาสำรวจดูนะประมาณนี้ประมาณนี้แล้วก็จะมีจุดเรียกรถนะครับ นี่เลยนะครับผมอ่า นี่แม่งวิ่งกุดไกลอะเมื่อกี้อะ เกิน ประมาณนี้เลยนะครับผมอ่าสำหรับโรงเรียนอื่นเพื่อนๆก็สามารถไปดูได้เลยนะครับผมผมอยู่กันนอกนะเออ ผมมันต้องสอบไวริสนะครับสำหรับเซิร์ฟนี้สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ